หมูเด้งภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร แล้วตอนนี้ต่างประเทศกำลังโจมตีหมูเด้งเราควรจะเต้นกับคำร้อง หรือเราควรจะฟ้องทั้งโลกว่าอย่ามายุ่งกับผมถ้าคุณยังแก้ปัญหาตัวเองไม่ได้แชมป์จัดไปหมูเด้งภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรฮะ คือจริงๆ pig jump โอเค pig bounce pig bounce ไม่ใช่นะฮะ เมนูหมูคือหมูเนี่ยโชคร้ายมากเพราะว่าอร่อย หมูกรอบ crispy pork crispy pork นะครับถ้าเป็นหมูสับminced pork minced pork ถ้าเป็นหมูเด้งเนี่ยหมูเด้งก็จะเป็นหมูชิ้นๆเหมือนเป็นหมูสับแต่มันเป็นชิ้นๆเด้งๆใช่ไหมเขาเรียกว่า pork patty นะครับ pork patty ซึ่งนี่แหละ มันเป็นจุดแรกที่ทำให้หมูเด้งเนี่ยโดนโจมตีจากต่างชาติเพราะวัฒนธรรมของเราต่างกันของเราเนี่ยมองว่าการเอาชื่ออาหารเนี่ยมาตั้งเป็นชื่อคนมันน่ารักดีอะน้อง วุ้นเส้นนะ
จัดไป
น้องหมูเด้ง น้อง เป็ดอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเนี่ยต่างชาติเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเอาชื่อของอาหารมาตั้งเป็น ชื่อคนฉะนั้นอันนี้คือข้อแตกต่างแรกเลยและสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเวลามนุษย์เจริญขึ้นก็คือมนุษย์ก็จะรักสัตว์มากขึ้นนะครับอย่างที่อเมริกาเนี่ยหรือประเทศทางตะวันตกที่กำลังเขาเรียกว่า มีความคิดที่ดีขึ้นเนี่ยเขาจะเริ่มบอกแล้วว่าสัตว์ก็มีชนชั้น ถ้าคุณเป็นหมาเนี่ยคนดูแลคุณเหมือนลูกแต่ถ้าเกิดคุณซวยคุณเกิดเป็นหมูเป็นไก่เป็นวัวคุณก็โดนเชือดฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าไอ้พวกที่บอกรักสัตว์ตัวเองกอดหมารักเหมือนลูกแต่สุดท้ายไปกินหมูไปกินเนื้อไปกินไก่พวกคุณเป็นพวก contradict หรือเป็นพวกที่ย้อนแย้งกับตัวเองฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเหตุผลนะฮะว่าวัฒนธรรมเราการเอาชื่ออาหารมาตั้งเป็นชื่อคนเนี่ยปกติแต่ในต่างชาติเขามองว่าเมื่อคุณถึงจุดจุดหนึ่งในชีวิตแล้วการไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นสิ่งที่สำคัญฉะนั้นนั่นเลยเป็นประเด็นแรกว่าทำไมคำว่าหมูเด้งเนี่ยถ้าฝรั่งถามว่าหมูเด้งคืออะไรคุณก็บอกเป็นเนื้อที่เขากินเนี่ยฉะนั้นก็จะมีบางส่วนที่ไม่ชอบแต่ สิ่งนั้น ผมไม่ค่อยติดใจนะผมติดใจในเรื่องที่เขามาโจมตีว่าหมูเด้งเนี่ย ถูก ถ้าเป็นภาษามนุษย์ก็คือเหมือนกันถูกค้ามนุษย์อะ